โค้ชซิโก้คุมบีจีปทุมยูไนเต็ดกี่โมง ฉัตรชัยบุตรพรหมเคลียร์ดราม่าไลฟ์สดย้ำยังรักบีจีปัดเกาเหลาโค้ชธงธงชัยสุโกกีทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับหลังจากที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับได้แยกทางกับมาโกโตะเทกุระมุริกุนซือชาวญี่ปุ่นในช่วงเบรกก่อนโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นะครับหลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ BG บุกไปเสมอกับ PT ประจวบมา 2-2 ครับแม้ว่าจะนำไปก่อนถึง 2-0 แต่โดนเจ้าบ้านไล่ตามตีเสมอนะครับนั่นทำให้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่บอร์ดบริหารของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้มีการแยกทางกับมาโกโตะเทกุระมุริแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการจากสโมสรก็ตามนะครับแล้วก็แหล่งข่าวก็มีการรายงานนะครับว่าโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นะครับจะเข้ามาขัดตาทัพคุมทีมฝึกซ้อมระหว่างที่ทางบอร์ดบริหารครับกำลังหากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมนะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการเผย list รายชื่อนะครับกุนซือที่มีโอกาสมาคุมทีม BG นะครับซึ่งก็มีทั้งกุนซือชาวไทยอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับรวมไปถึงมาริโอยูลอฟกี้นะครับอดีตกุนซือของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี list ของอาเธอร์ปาปาสครับอดีตกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ในโผด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีแฟนบอลหลายคนพยายามเชื่อมโยงชื่อของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับให้ไปคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับโดยโค้ชซิโก้นะครับแยกทางกับฮองอันยาลายรวมไปถึงฮองอันฮานอยในวีลีกเวียดนามนะครับแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นกุนซือว่างงานอยู่เนื่องจากว่าโค้ชซิโก้ต้องการที่จะโฟกัสธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็ยังไม่รับงานคุมทีมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีชื่อนะครับเป็นแคนดิเดตที่จะคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 นะครับก่อนที่สุดท้ายก็จะไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับแล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ได้มีการแต่งตั้งกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างทากายุกินิชิกายะคุมทีมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทำให้ข่าวของโค้ชซิโก้แล้วก็ทีมชาติไทย U23 เงียบไปครับล่าสุดก็มีกระแสว่าทาง BG ได้ติดต่อโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับให้ไปคุมทีมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจากที่มีการเช็คข้อมูลแล้วนะครับได้รับการยืนยันว่าโค้ชซิโก้เนี่ยไม่ได้อยู่ในโผในการเข้ามาคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ทางบริหารของ BG เองนะครับพยายามที่จะหากุนซือที่เป็นกุนซือชาวต่างชาตินะครับเข้ามาคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเพราะว่าต้องการที่จะยกระดับทีมให้ไปลุ้นแชมป์แล้วก็ ต้องการที่จะยกระดับทีมนะครับให้สู้กับบรรดาทีมในอาเซียนแล้วก็เอเชียในอนาคตต่อไปด้วยครับส่วนเรื่องของโค้ชซิโก้น่าจะเป็นการจับแพะมาชนแกะของแฟนฟุตบอลของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเองมากกว่าครับประเด็นต่อมานะครับก็เป็นเรื่องดราม่าของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับอดีตผู้รักษาประตูของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ออกมาไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนะครับหลังเกมที่ทาง บีจี นะครับเสมอกับพีทีประจวบไป 2-2 นะครับแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องแต่งตัวของ บีจี เองเนี่ยก็มีการบอกนะครับว่าไม่รู้นักเตะเนี่ยจะฟังใครดีนะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องของทางโค้ชธงธงชัยสุโกกีด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของทางการซื้อกฤษดากาแมนนะครับเข้ามาร่วมทีมแล้วก็การไม่ให้โอกาสศิวกรเตียรกูลนะครับได้ลงสนามมากพอนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้ก็มีการพูดถึงการซื้อ3พี่น้องตระกูลฟานดี้นะครับอีลิฟานอิกซานรวมไปถึงทางอิลฮานฟานดี้มาร่วมทีมนะครับล่าสุดบอยฉัตรชัยนะครับก็ได้ออกมาแก้ข่าวแล้วก็เคลียร์ทุกประเด็นนะครับที่มีการพูดไปเมื่อวันก่อนนะครับโดยทางบอยฉัตรชัยนะครับก็เคลียร์ทุกประเด็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งโค้ชธงธงชัยสุโกกีมาคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งบอยฉัตรชัยนะครับก็ยืนยันนะครับว่ายังรักแล้วก็เคารพโค้ชธงธงชัยสุโกกีเหมือนเดิมนะครับสามารถทักทายคุยกันรวมไปถึงถ่ายภาพร่วมกันได้เสมอแล้วก็ยังให้การเคารพนะครับแต่สิ่งที่บอยฉัตรชัยต้องการที่จะสื่อให้ทุกคนได้ทราบก็คือการที่ บีจี เนี่ยเพิ่งมีการแยกทางกับกุนซือคนหนึ่งนะครับแล้วก็บอยฉัตรชัยก็มองว่า บีจี เนี่ยเป็นสโมสรใหญ่แล้วก็ควรที่จะมีกุนซือที่มีบารมีแล้วก็มีประสบการณ์มาคุมทีมซึ่งโค้ชธงเก่งไหมเก่งแน่นอนนะครับแล้วก็มีวิธีการทำทีมที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งบอยฉัตรชัยก็มองว่าการที่โค้ชธงมาคุมทีม บีจี เนี่ยเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปนะครับเพราะว่าโค้ชธงเองก็ยังไม่มีประสบการณ์และก็บารมีในการคุมทีมใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญการมาคุมทีม บีจี นั้นเนี่ยโค้ชธงเน้นในการเล่นเกมรับมากเกินไปนะครับเพราะว่าเจ้าตัวมองว่าทีมใหญ่อย่าง บีจี นี่ควรที่จะเล่นเกมรุกมากกว่านะครับซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์ไปเนี่ยก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีความหวังดีนะครับที่ต้องการที่จะเห็น บีจี พัฒนาไปข้างหน้านะครับแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับในว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเขาเองกับโค้ชธงเนี่ยยืนยันว่าไม่มีปัญหากันแล้วก็ยังเคารพกันเป็นอย่างดีแต่ว่าต้องการที่จะพูดถึงภาพรวมของทีมนั่นเองครับส่วนในเรื่องของการซื้อกฤษดากาแมนหรือว่าเจ้าและมาร่วมทีมเนี่ยซึ่งทางบอยฉัตรชัยก็ยืนยันนะครับว่ากฤษดากาแมนเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาเนี่ยมองว่ากองกลางของ บีจี มันมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีคนที่สามารถเล่นตำแหน่งของกฤษดากาแมนได้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยทางบอยฉัตรชัยก็มองว่า บีจี เนี่ยควรที่ไปซื้อนักเตะริมเส้นมาร่วมทีมมากกว่าแล้วก็ควรที่จะซื้อทางชนรงค์พรหมศรีแก้วมาร่วมทีม บีจี ไม่ใช่ที่จะไปซื้อกฤษฎากาแมนมาร่วมทีมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็เคลียร์ชัดเจนนะครับว่าก็ไม่ได้ดูถูกหรือว่ามองว่ากฤษฎากาแมนไม่เก่งนะครับยังยืนยันว่ากฤษฎากาแมนเป็นกองกลางและกองหลังที่เก่งนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย BG ควรที่จะซื้อนักเตะปีกมาร่วมทีมมากกว่านักเตะกองกลางตัวรับครับส่วนในเรื่องของศิวกรเตียดากูลเนี่ยทางฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับก็บอกว่าศิวกรเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งนะครับแล้วก็มีประสบการณ์คว้าทุกแชมป์มากมายในประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาควรที่จะได้รับโอกาสลงสนามมากกว่านี้ถ้าซื้อมาแล้วถูกดองไว้เนี่ยก็ควรที่จะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นผลดีต่อนักเตะแล้วก็ทีมอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่แฟนบอลจะมองมุมไหนนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับส่วนการซื้อสามพี่น้องตระกูลฟานดี้มาร่วมทีมบอยฉัตรชัยก็ยืนยันนะครับว่าอิกซานฟานดี้เนี่ยรวมไปถึงอิริฟานฟานดี้เนี่ยต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยเฉพาะอิริฟานนะครับเพราะว่าอิริฟานกับฉัตรชัยเนี่ยก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ไทยลีก2นะครับในยุคที่ BG เนี่ยตกชั้นไปเล่นในไทยลีก2นะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีแล้วก็ยืนยันว่าอิริฟานเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเขานะครับส่วนอิกซานเนี่ยก็ได้มีโอกาสลงสนามแล้วก็ได้อยู่ร่วมทีมกันมานะครับซึ่งการที่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะซื้ออิฮานมาร่วมทีมเนี่ยก็ยังมองว่าอิฮานเนี่ยยังเป็นนักเตะที่เด็กอยู่นะครับควรที่จะได้ไปหาประสบการณ์หรือว่าได้โอกาสลงสนามมากกว่านี้นะครับซึ่งเป็นมุมมองที่หลายคนไปตีความผิดนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางฉัตรชัยเองนะครับก็ยังเชื่อนะครับแล้วก็เคารพในตัวของทางอิริฟานนะครับอย่างน้อยสุดก็เคยเป็นเพื่อนกันแล้วก็เคยร่วมทีมกันมานะครับไม่มีปัญหาคาใจแต่อย่างใดแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมส่วนอิกซานก็ไม่มีปัญหาครับก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางฉัตรชัยกับ2พี่น้องตระกูลฟานดี้แต่สิ่งที่เขาต้องการสื่อก็ต้องการที่จะบอกว่า BG ควรที่จะมีกองหน้าที่มากประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้ควรที่จะซื้อนักเตะดาวรุ่งแบบนี้มาร่วมทีมเร็วเกินไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียต่อนักเตะที่ไม่มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถยกระดับทีมให้สูงขึ้นในปัจจุบันด้วยนั่นเองครับซึ่งเขาก็ยืนยันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยังรักแล้วก็เคารพนักเตะทุกคนนะครับในทีม BG แล้วก็ยังรักในทีม BG อยู่เสมอนะครับไม่ได้มีการผิดใจกับใครแต่อย่างใดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเคลียร์ชัดทุกประเด็นนะครับบางทีการพูดหรือว่าการสื่อสารออกไปของบอยฉัตรชัยอาจจะมีแฟนบอลหรือว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยไปตีความที่ผิดพลาดนั่นเองนะครับแต่ก็อยู่ที่มุมมองนะครับว่าสิ่งที่ฉัตรชัยพูดออกไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นการโจมตีสโมสรนะครับก็อยากให้แฟนฟุตบอลนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ฟังเสียงที่ทางฉัตรชัยได้ออกมาไลฟ์ในประเด็นที่มีการพูดถึงตามที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลนะครับที่หยิบยกมาแล้วก็สรุปประเด็นข่าวในวันนี้ให้แฟนบอลชาวไทยได้รับทราบแล้วก็ได้ติดตามกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ